เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาก็มีการเหตุลอบยิง อดีตอุตัสในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับ ซึ่งกระบวนการก็บิดเบือนว่า เจ้าที่รัฐก่อเหตุ ซึ่งจริงแล้วข้อเท็จจริงคือว่า ขบวนการยังอยู่เบื้องหลังในการก่อเหตุนะครับ แล้วก็นำไปสู่วันที่ 20 ก็มีการเหตุระเบิดที่หลัง ตำรวจภูธรโคกเคียนอำเภอเมืองนราธิวาสทำให้ เจ้าที่ตำรวจบาดเจ็บแล้วก็ น้องๆเด็กม.นบาดเจ็บอีกหลายคนนะครับแล้วก็ในวันเดียวกันนั้น คือวันที่ 18 ตอนกลางคืนเนี่ยก็มีการลอบยิงไทยพุทธที่อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะครับแล้วก็ วันที่ 22 ที่ผ่านมาก็มีการ ลอบยิงเจ้าที่ตำรวจที่รับสามเณรและพระออกบิณฑบาต ในที่อำเภอสะบ้าย้อยทำให้ สามเณรมรณภาพ1รูปแล้วก็บาดเจ็บอีก4รูปนะครับนั่นคือวันที่ 22 ครับแล้วก็เมื่อวานนี้ที่2เนี่ย ก็มีเหตุครับในช่วงบ่าย ลอบยิงไทยพุทธที่เดินทางมา ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล ไว้เสียชีวิต1คนบาดเจ็บ1คนแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับก็มีเหตุ ลอบยิงบ้านพักของพี่น้องประชาชนไทยพุทธในพื้นที่ตำบลปากบา ตำบลโกสิตอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสก็เสียชีวิต3รายบาดเจ็บ2รายนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยครับก็เป็นการคิดว่าต่อเนื่องกันการ สร้างสถานการณ์ รอบก่อเหตุต่ออุตานำไปสู่เรื่องของการก่อเหตุต่อพี่น้องไทยพุทธเป้าหมายอ่อนแอในพื้นที่นะครับ ซึ่งตั้งแต่เกิดเหตุที่ผ่านมาท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมท่านเน้นย้ำเรื่องของให้หน่วยเพิ่มมาตรการในการรักษาความปลอดภัยให้มากขึ้นนะครับแล้วก็นำทุกส่วนเข้าร่วมว่าผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและผู้นำศาสนาแล้วก็ร่วมกับ เจ้าที่3ฝ่ายกับฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจทหารมาร่วมกันแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าเราเริ่ม มาตรการต่างให้มากขึ้นตั้งแต่หลังเกิดเหตุลอบยิง สามเณรที่สบายย้อยต่างๆแต่เมื่อวานนี้ก็ยังมีเหตุขึ้นมาก็แสดงว่ามีช่องว่าง ให้ฝ่ายตรงข้ามก่อเหตุนะครับผู้ไม่หวังดีผู้ต้องการก่อเหตุสร้างสถานการณ์ต่างๆก็เลย ปรับผมได้สั่งการปรับมาตรการให้มากขึ้นในการที่นำพี่น้องประชาชนที่เป็นชลบต่างๆเนี่ยมารอพอหมู่บ้านให้มากขึ้นแล้วก็ย้ำว่า บางครั้งพี่น้องประชาชนเนี่ย มีช่วงเวลาไปปฏิบัติภารกิจคือละหมาดซึ่งทำให้มีเกิดช่องว่างนะครับก็ต้องอาจจะต้องวนเวียนกันไปการไปละหมาดในช่วงเย็นซึ่งฝ่ายตรงข้ามมักจะหาเวลาช่วงดังกล่าวก่อเหตุนะครับแล้วก็ในส่วนของ เจ้าที่ฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจฝ่ายปกครองต่างก็ต้อง มีกำลังที่มาปรับ ในพื้นที่ที่ไม่ล่อแหลม มาคุ้มครองเป้าหมายอ่อนแอหรือพื้นที่ที่ล่อแหลมให้มากขึ้นครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ